เรามาขอดูอีกโดยทีแล้วเบนจะอยากรู้ว่าแก้บล็อกตรงไหนบ้าง ดูพร้อมกันแล้ววิเคราะห์พร้อมกันนะ อันนี้สวย อันนี้ก็สวยปุ๊บ เปิดตัวเราแยกกันแล้ว อันนี้แยกกันด้วยกัน
เพราะมันฟรีอยู่ดี
บล็อกแรกพอเสร็จ main ปุ้งแล้วไม่ต้องออก
ไม่ต้องออกอยู่นะ
อยู่ด้วยกันแล้วก็เต้นกันตรงนี้เลยก็ได้ get her but way อยู่ใกล้ๆกันเลย
อืม
อันนี้บล็อกที่หนึ่งต้องแก้นะ
โอเค ผมจำละ
อยู่ด้วยกัน แล้วถ้า star มันจะได้กลายเป็น ไออาบางทีอาจจะ we are on the star ปุ้งอาจจะปุ้งข้างบน
ของเทมของเทมแบบนั้นนะฉันชอบแบบนั้นแต่ว่าโอเค
อืม
ขอขอดูหน่อยนะ อืม เชื่อใช่
อันนี้อยู่ด้วยกันละ คุยกันคอนแทค อันนี้แยก แยก แล้วไขว้ไขว้แต่ไขว้แค่นี้หยุดแล้วหยุดเลยแค่สลับที่กันแค่นั้นเอง ไม่ต้องออก เข้าใจปะ
ก็คืออยู่ตรงเนี้ย
เออก็คืออยู่ตรงนี้ไม่ต้องออก C ยูลืมมุด มุดคำว่า C นะ
เออเท่
สวย
สวยอ่ะ
อันนี้แยกเหมือนเดิมอันนี้ไงก็ต้องแยกเพราะภาพมันเข้ามาแล้วต้องแยกออก แล้วค่อยเข้ามาตรงนี้ มา position นี่คือส่งละ อันนี้แยกอันนี้ลงบันไดเลย อันนี้ลงบันไดเลยไอ้ลงอยู่ ลงนู่นลงนี่
อ่าฮะ
สองฝั่ง ตอนหนึ่งวันหนึ่ง เข้ามา Baby Girl เนี่ยเดินมา Star Wave อุ้ย
อ๋อเดย์ต้องเข้ามาด้วยป่ะ
yes อ๋อยังยังอันนี้อันนี้อันนี้อยู่
เอาโทรศัพท์ให้ไปก่อนเลย
อันนี้แยกกันอะไรละ
นี่ฝากเก็บของด้วยนะ มาเคน
เพราะว่าอันสุดท้ายอะถึงจะแยกโอเค
อันนี้ดีแล้ว น้องอาจจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรแต่แต่เรารู้ว่าเราทำอะไรโอเคแล้วพอแล้วบล็อกเนี้ยโอเคชอบ แต่อยู่ต้องซ่าซ่าให้มากกว่านี้เข้าใจปะ
อืมอืมใช่
ต้องหยุดอย่าอย่าหยุดอย่าให้ยุกดิกแล้วค่อยมานิ่ง no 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 yes สวย โอเคปะ
เออ ดีเลย
มาเราเลย อย่าเพิ่งเปิดนะ น้องขอก่อน มาพี่เทม
ขออะไร
อีกอันนะ
จะเอาจริงเหรอ
ไม่เอาจริงแค่วางบล็อก
เนี่ย
เอ้า อะไรเนี่ย ถังเบียร์ไปทำงี้อ่ะ
เร็ว
โอเค
ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสอง
ดู
ไม่เสียบเลย
สามสี่ห้าหก
เออ
เจ็ดแปดหนึ่งสอง
จุด
Can't help but wait
เออจุด
ฟึบ
จุดจุด
ดาดาดา
จุด
โอ๊ต
จุด I see you, you with him. I see you, you with him. It ain't right, but you don't trip. You stand by while he lies and turn around and forget.
I can see your face, the thing and your shit. What can I do? What I say to? Cause if time soon or G.
And I don't wanna come between you and your man, no. Even though I know I treat you better than he can.
เออ อยู่ตรงนี้เลย
Girl, I can't help but wait
Girl, I can't help but wait till you get
till you get done with him.
I
And don't you get up away
can't help but wait till you see
till you see
that
maybe the same.
I can't help but wait to you, to you, for what you really are.
To you, see you
Baby girl, you are a star, but I can't help but wait your face to the chest and got a shot.
and I can't help but wait.
You're queen, you should be getting on to someone's got. I should be yeah, and now yeah, and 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 tell you and nothing and there's not an occasion, and I love you, I need to love you. You don't want no one come between you and your man. Ooh. If I thought I know it is you better than he can.
But I can't help but wait.
Till you get done with him, it don't change.
I can't help but wait.
Till you see that with me it ain't the same.
ไม่ต้องลง Can't help but wait. See you, see you for what you really are. Baby girl, you are a star, but I can't help but wait. You get it do better, you can do better. See is believer. I can see what you need, so I'm gonna play my position. Let you guess what you've been missing. I'm good at all, girl, cause I can't help but wait. ลงมาได้ Katie. Uh, I can't help but wait till you see that with me like the same. Can't help but wait see you, see you for what you really are. Post star, baby girl, you are a star, but I can't help but wait, baby, baby. I can't help but wait till you see that with me like the same. Can't help but wait see you,
movement เทมสวยมาก
see you for what you really are.
คนที่ตัดสิน แบบตัดสินให้ ก็ได้ผมให้พี่เทมสุดยอด
Baby girl, you are a star.
Maybe you are your star.
นัก
เหมือนพี่
เราก็ต้องอย่าเดินไกลมากอะเราก็อยู่แค่แบบ
มันเริ่มเห็นแล้ว
สองอะ
แต่นี่เพราะว่าเราไปนั่นแหละ
เริ่มเห็นแล้วใช่ปะ
เราอยู่สองแล้วกัน เป็น
ผมให้พี่เทม
Can't help but wait, yeah, me like I said, I can't help but wait see you,
คือใส่อะไรไปได้หมดอะ
see you, for what you be are.
ความขยัน
Baby girl, you are the star, and I can't help but wait.
แล้วก็เป็นแบบมันมีมี มีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ มัน มีเอกลักษณ์มาก
มีเอกลักษณ์มาก
Oh no, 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 I can't help but
พี่พี่เห็น
แฟนคลับก็ชอบ
wait.
ตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้วพี่เป็นคน ที่พี่อยากให้เขามา
No, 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 I can't help but
พี่เห็นแบบเฮ้ย ใครวะแบบ
ตอนแรกผมไม่กล้าเข้าไปคุยกับพี่เทม
wait.
ยิ่ง
Oh, I can't help but wait.
ร่างรูปร่างก็ใหญ่หน้าตาไม่ค่อยรับแขกก็เข้าไปโดนต่อย
No.